น้องๆจ๋ามาแล้วค่ะมาแต่หัวค่ำหน่อย เพราะว่าพี่จะต้องทำงานทำงานทำงาน ทำงานยังไม่เสร็จ นะคะ ทำงานพิเศษของตัวเองนี่แหละ <laughs> ดาววีของเราคืนนี้นะจะงอนไหมจะงอนไหมมีของเขาคนเดียวนะวันนี้นะ ของเขาตัวเดียวนะวันนี้เนาะจะงอนไหม อยู่ตัวเดียวว่างๆจะงอนไหม นี่นะคะน้องๆเด่น เนี่ยพี่ทำแบบใหม่นะ เนี่ย ให้ไป8ตัวนะคะน้องๆ8ชุดหรือว่าน้องๆจะทำอย่างนี้อย่างเหมือนเดิมก็ได้นะ01 02 07 09อะไรเนี้ย แต่พี่เอาเด่นกว่านั้น จะได้ไม่เปลืองงบจะไม่ต้องเอาหลายตัว นี่นะที่พี่ขีดเส้นใต้เนี่ยนะ นี่คือเด่นของเขาละเด่นละ ตัวเน้นละค่ะตัวเน้นตัวเน้นนะ นี่คือตัวเน้นนะ4ชุดนี่นะ เนี่ยทำแบบใหม่ดูซิถ้าเข้าพี่จะทำอย่างนี้นะลองดูลองดูวันนี้ถ้าไม่เข้าเราก็ทำแบบเดิมนะคะน้องๆลองดูเขา8 08เด่นมากค่ะแต่ว่า8ไม่มานะไม่ใช่ไม่มี8นะแต่ทำแล้วเขาเข้าเยอะกว่าเพื่อน นะ นี่ด้วย2อันนี้เยอะต่อมานี่ก็ลองนิดหน่อยแล้วต่อมานี่ลองนี่เห็นไหมแม้ทำเบิ้ลให้ด้วยนะวันนี้นะ22นะ ไม่ต้องตามหาละ ทีนี้ถ้าพี่เล่นพี่ก็เล่นเหมือนเดิมแหละ พี่อะเบิ้ลอะ อันไหนเป็นของพี่พี่เล่นหมดแล้วทั้ง5ตัวแต่ว่านี้ให้น้องๆไง เผื่อคนที่ไม่ตามเบิ้ลไม่เล่นเบิ้ลไม่เล่นอะไรไง พี่ทำไว้ให้เลยไง ไอ้นี่มันโผล่มาไงไม่รู้ทั้งที่ไม่มี8นะไม่แน่นะโผล่มานะ เน้นนะนี่นะตัวเน้นของเรานะตัวเน้นนี่4ชุดเลยนะ เน้นพี่ทำให้แล้วนะเนี่ยเน้น เนี่ย เอ๊ะเน้นแหละแต่มา09เนี่ยมันหมายความว่าไงทำไมไม่เน้นเนี่ย เนาะ ที่จริงพี่ว่าจะเอา19แหละ แต่1ก็มีแล้วไม่เป็นไรหรอกเนาะ19เนี่ยของเราก็มี ถ้ามา19ก็3เด้งอยู่ดีเนาะน้องๆเนาะ ถ้ามา19ก็3เด้งอยู่เลยนะ ถ้ามา09นี่โอ้นี่3เด้ง ถ้ามา19ก็แค่2เด้งสิเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่อมา09เนาะ แต่1ก็ไอ้นี่นะ1ก็เด่นพอๆกันนะ1กับ0เด่นพอๆกันนะ ไม่ใช่ว่าเด่นพอๆกันหรอก0นี่เด่นมากกว่าอีก1กับ9สิพอๆกัน1กับ9พี่ก็เลยเลือกกับ9เนาะ เพราะว่ายังไงก็มีอยู่แล้วนี่ไง น้องๆจะเล่นเหมือนเดิมก็ได้นะ01 02 07 09ก็ว่าไป แต่เนี่ยถ้าเกิดพี่จะทำหมดมันก็เยอะไงเพราะมันเพิ่มนี่มาใช่ไหมน้องๆเอ๊ะก็เพิ่มตัวเดียวเองเนาะ เพิ่มนี้2ตัวเองเนาะ นอกนั้นก็ได้เนาะ พี่ก็งงไม่พี่คิดว่ามันจะหมดเยอะไงเราลองทำน้อยๆลงมาว่ามันจะหมดมันจะนี่ไหมถ้ามันเข้านะ เราก็ทำประมาณนี้ แต่ถ้าไม่เข้านะ เราก็ทำเหมือนเดิมของเราเนาะ 01 02 07 09 ก็ว่าไปเนาะ 12 17 19 นี่ก็มีอยู่แล้ว 12 17 19 เนาะ ก็ 79 แต่มีแต่ 29 ไม่มาเนาะ ไม่มีเนาะ ถ้ามา 29 ทำไมอะ 29 อุ้ยพี่เติม 29 ให้ก่อนดีกว่า เอ๊ะแต่ 29 มันไม่ พี่ลองทำไอ้นี่พี่ไม่ต้องก็ได้เนาะ แต่น้องๆก็ไอ้นี่ ก็ดูเอาแล้วกันเผื่อเข้าเนาะ เนี่ย 29 นี่นะ 29 นะน้องๆนะ เนี่ยก็ขาดแค่ 29 เนาะ 27 ก็มีแล้วนี่ไง เนาะ ก็ 07 เนาะที่ไม่ทำให้เนาะ น้องๆก็ดูเองแล้วกันนะคะ ถ้าชอบก็ทำนี่เลย อันนี้เพิ่มแค่ตัวเดียว 2 ตัวนี้เองกับ 22 พอเบิ้ลพี่ก็เล่นอยู่แล้วล่ะ ทุกตัวน่ะเนาะ ก็เกินมาตัวเดียวทำไมไม่ทำมาเนาะ ให้น้องๆนั่นเองก็แล้วกันนี่ดูเองนะคะ น้องๆค่ะ เนี่ย 01 ด้วย 01 02 07 ที่พี่ไม่ให้มาเนาะ ถ้าเข้าชุดนี้นะ ถ้าเข้าอย่างนี้นะ พี่จะทำแบบนี้นะ พี่จะไม่ทำแบบเดิมนะ เพราะว่าแบบเดิมมันก็หลายตัวมันก็เปลืองเนาะ โอเคตามนี้นะคะน้องๆ อุ้ยลืมบอกไป ไซงอนก็ได้นะคะ ไซงอน ทั้งสองไซนั่นแหละ เพราะว่าอันนี้เขามีชุดเดียว เอาไปเล่นเลยค่ะเนี่ย จะเนี่ย เด่นของเขา จะเอาหนึ่งมาด้วยก็ได้นะ เพราะหนึ่งก็เด่นนะ 019 นะคะ น้องๆ สองไซงอนนะ จะเลือกเล่นหนึ่งหรือรูดศูนย์รูดเก้าก็ได้นะ พี่คิดว่าต้องเข้านะ เมื่อคืนก็เข้าเขาของเขาเนาะ ชุดดาวีก็เข้าของไซงอนวีเนาะ ชุดปกติก็เข้าชุดปกติเนาะ แปลกจังเลย <laughs> งง แต่รัดนะสิคะ สามรัดดันเข้าปกติ ปกติ โห แทบทุกตัวเลยอะ เสียดาย เสียดายมาก เสียดายมากค่ะเมื่อคืนนี้ สามรัดปกติเอาไปกินหมดเลย พอเราให้อันเนี้ยปกติก็เอาไปกิน เขาไม่รู้งอนอะไรนะเมื่อคืนเนี้ย ไม่เข้าเลยอะมีห้าตัวเดียวเนาะ งง งงมากค่ะ วันนี้ลองดูซิว่าเขาจะมาไหม เขาจะมาไหม อันนี้ถ้าไม่มีเพื่อนก็งอนนะเนี่ย เอาลองดูนะคะ คืนนี้นะ ขอให้น้องๆปังๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันนะจ๊ะน้องๆจ๋า สวัสดีค่ะ